ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็เดินทางมาหาทางตู้ก้อนอีกแล้วทุกคนเนาะเดินทางมาแต่เช้าเลยมื้อนี้นะ อืม
ถามมันอันนั้นผู้ใดอัน
สบายดีเด้อ
ส่งมาอันให้ข่อยเด้อบ่าวอันอยู่อัน อันนั้นผู้ใด
เอ้ยบ่แล้วพ่อใหญ่
หลายคนแท้นี่เนาะสบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
เอออัน อยู่อุบลผู้ใดอัน เว้าอันว่าเจ้านั่นคาดำนานั่น
อืมค่าดำนา
เออเช้าชันนั่นก็ว่าคาดำนา
เดี๋ยวแล้วแล้วพ่อใหญ่จะมีไปซอยเพิ่นบ่
ใคร
ชอสั้นน่ะ
เอ้าช่วยเลยช่วยเมียเขา สู้เขาเนาะ
แม่
เมียผมเป็นงานเราสิให้ละวันหนึงหลายปานใดก็สิไปช่วยอยู่
เมพี่นะนี่
เออคันว่าจ้างค่อยนั่นอย่างนี้แต่เราว่า อันเราเว้าใช้อันเท่าอยู่อุบลนั่นแหละว่า อันทุ่งเงินไปให้ผู้สาว
อืม
เออให้ค่อยนี่กว่าค่อยสิไปดำนาช่วย
ตู้ว่าแต่มันนี่
เออค่อยบัดบ่แม่นว่า อันนั้นได้ขอบใจ อัน
เลย
บ่แม่นว่าค่อยจ้างอันอันนั้นได้ของเราว่าสิมาหาข่อยแล้วค่อยให้เงินแม่นบ่
อ่า
เช้าชันบ่ได้เว้าอยากมาหาข่อยข่อยบ่สิให้เพียงพ่อแม่พี่บ้าเนาะ บัดพูดผู้บ่าวอยู่อัน นครนั้น พี่จัง
โคราชบ่
เออโคราชพุ่นภาคนั่นภาคนี้มาให้ ข่อยบัดสิไปนั่นบ่แม่นสิไปกรีดหมู่ใดเป็นชู้หมู่เมียหมู่แล้วโอ้ยบ่ปานนั้นดอกข่อยก็ดี
ตู้บ่
บ่แม่นสิมีแต่ผู้เดียวเจ้าชันน่ะดอก มันก็มีกว่าหันอยู่แล้ว
ยังมีหลายคนเนาะ
เออมันก็มีหลายคนอยู่แล้ว
ยันว่าจะไปดำนาซอยเพิ่นกินแตเป็ด
บ่ บ่ไปแล้วไปดำไปไหนเนาะ เงินอยู่อัน โคราชสิตาถูกบ่เดือนหนึงหลายปานใดเดือนหนึงสองพัน บาทนี่ก็มาจ้างอยู่ลาวนี่บัด อัน สองพัน บาทหลายไปได้จักจักจักล้านฝากมาให้จักห้าพันนี่ก็
เออเติดเลยเนาะ
แต่นาเช้าอันชันน้อยพอดีแล้วบ่ อืมแต่มักไม้ก็จนกินบ่เบิด
สามกระสอบ
คอยโทรอันไปถามว่า
สามกระสอบ
มักไม้นั่นในมันนั่นเอาเม่นก้านี่เด้อเจ้าชวนทิ่มตามคันตามหยังหลายเด้อเด้อคอยบอก
อืม
อืม
พระมาเพิ่นไปเด้อพ่อใหญ่
เอาพากให้เช้าชันนั่นแล้ว
อ้าว พระมื้อเด้อน่ะ
จักเมื่อไหร่แล้วคนสิโทรให้พังก็ได้นี่
สาม
มันผากนั่น
มีแม่นอัน
ชามพอพอผุยบุญ
บ่
บ่แม่นน้อยได จนว่าคันนาเช้าชันนั้น แปรเพียงนี่บ่บอกเรากินมักไม้นะพี่มันขึ้นไปแล้วทิ่ม เปลือกมักไม้น่ะนะคอยว่าจุกินอันนั้นหลายเด้อชันเอ้ยว่ากินแล้วก็แม่นปลูกแน่ เออแม่นกล้าเห็ดหน่อเห็ดแนวมันแน่ว่ะ
ไม่ฉันก็เรียกกระดอแท้
เออพี่ลึกกะลีได้
ขนาดนั้นเนาะตัวจานเนาะ
เออ
ผลโผเนาะ
กะหมอนั่นน่ะโทรมาป๊าดโธ่ตุกอนเอ้ยว่าฉัน เช้าฉันชำแล้วสิกินมักไม้นั่นเงินน่ะก็ก็บ่ว่าดอกได้หลายได้ สองชามมันหมื่นแล้วว่ะโธ่
ป้าต้องสอง
ฉันสิเฮ็ดแล้วเฉพาะเราจะว่าบ่อุกมุก ถูกใจว่าคอยโทรจนบ่ฮับเดี๋ยวนี้นั่นแต่เก่านั่นว่าแต่บ่ทันได้อันนั้นใช่ไหม
ยาแล้วตุจานเลยยาแล้วนะ
เปิด สองบาทหนึ่งเตอเตออโลโลดเลยเนี่ยเอาโกยชามเธอโทรมือหนึ่ง
ตุจานนี่นะตุจาน
อยากถามเพิ่นว่า
ไม่ว่าที่เอาจะได้ต่อวันนี้นะ
อยากเว่าเพิ่นว่าอันกินมากไม้นั่นก็ อันปลูกเวียดเด้อในมันนั่นแหละครับ เราบ่หับหรือยาแล้ว
เออเราคาเวียกคาลำนะ
อืมโอ้ยข้าก็สิ
นี่นะมาเว้าเรื่องเจ้านี่นะ
บัดขึ้นมาก็สิบ่ไปเบิ่งหมอโทรศัพท์ข่อยนี่แต่ว่าหมู่โทรมาก็เห็นโลด
ไปว่าสิไปเอาเมียนี่นะตู้จาน
อิงอย่าอิงอย่าอิง
อืม
อีหยังใช่ไหม
อย่าอิง
อืม
ข้าง
น้ำหนักเจ้านะ
มันดันได้น้ำหนักผู้ใดหลายอยู่นี่
เออมันนัก
เมเจ้า
อ่า
โอ้
เนาะ
ยับขึ้นมาพี่น่ะเด้
อ่า
อย่านย่านมันอันนั้นมันอยากกองมันอันนั้นน่ะเนี่ยบ่ได้ครับ
สนุกดำหนาย่างไปแล้วหลุดไปหลายๆกิโลเติบ
บ่แม่นหยังดอกข่อยนั่น
โอ
ข่อยจะว่าวันชัยเพิ่นว่ากินมากไม้น่ะก็
้ยเนาะ
อันเอาในมันปลูกในเด้อนั่นแหละบ่หับ
เหนื่อย
วานนี่ก็ชองสายโทก็เป็ดเชยหมอยมันยังเห็นแต่เท่าอัน อันนั้นอยู่อุบลนี่ว่าเอ้าเช้าชันว่าสิไปดำหน้าช่อยเจ้าได้ ดำแล้วข่อยจ้างเขาแล้วบ่แหละ อืม
จนจะเกี่ยวเลยเนาะพ่อใหญ่
ข่อยบ่มีเมียมีหยังข่อยจ้างเอาเบิดหกล้าน
อื
งัวตัวหนึงอีกเอาให้
ม
ผู้น้องลูกได้อันมา ไถมาคาดให้ได้
จ้างลูกบ่เดี๋ยวนี้นะ
จ้างลูกได้
หกล้าน
หกล้านแล้วเอา
งัวอีกตัวหนึง
งัวงัวให้อีกเมื่อผูกแขนนั่นเมียออกแต่กำมันตัวหนึงอีก
ว้าติดตัว
เอาแล้วว่าลูกเนาะ
ตู้จานอยู่ผู้เดียวจ้างคนหาหกล้านซื้อกินว่าเป็นไดมันจะเบิดจักล้านเข้านะตู้จาน
อืมบ่แม่นว่าสิไปช่วยก็เรียกก็ได้ อืม
ยันมันน่าเหือบ่
วันนี้ค่อยขายเงินอันนั้นอีก
ฮะ
ขายเงินอันเก้าหน้าเก้าหลังนั่น
เอาแล้ว
อืม
ขายแล้วบ่ตุเงินกำลังกำลัง
ขายเลยเด้
ใบหนึ่งเท่าไหร่บาทนี่
มาเอาตอนค่ำหัวค่ำวันนี่ท้ายจวนมาต่อข่อยข่อยบ่ขายบัดนี้เท่านั้นมาโทรมาแต่ปากเชเช้านี่ใช้อันของข่อยออกอันนั้นเจ้าหั่นเด้วานเออ
โอ้ เอาคลิปวานนี่เนาะ
อืม
เอาเจ้ามีอหลีบ่เอาก็มีแล้วหาเข้าไปเลยว่ะ
อืม อ่าน
อืมโอ้ยข่อยเอาฮอดสามสิบล้านพอว่า
เอาแล้ว
อ้าวเจ้าขายเจ้าขายเท่าไหร่จ้ะ
โอ้ยเว้าไปดอกอันนี้ขายแล้วก็จำกันกับอัน อัน ผู้ชาวเมียเอาผัวเลยเนาะโอ้ยผัวจะแต่งหลายไปได้ห้าสิบล้านโอ้
แม่น
อืม
ยคันแม่นข่อยข่อยสิแต่งฮอดแสนล้าน
นั่น
อืม
โอ้แล้ว
มันมาเกี่ยวกันนี่เนาะ
ร้อยล้านแม่นบ่ เออว่าพะโลเขาน่ะอันนี้คืออะไรเขาขายแล้วโอ้ยคันข่อยได้น่ะข่อยสิเอาแล้วอันสามอัน อันเพียง
สามสิบล้านบ่
สามสิบล้านเออสามสิบล้านเพิ่นว่า
เจ้าขายเท่าไหร่จ้ะ
เอาข่อยขายเช้าล้าน
เอาแล้ว ขายมื้อไหนมื้อวานนี่บ่
เอาแรงวันนี้แล้ว
อ่าเตอะ
หัวมัน
เงินเข้ากระเป๋าสามล้าน
ผ้าผลแตกตึงตั้งอยู่นั่นแหละไม่ยิงสองคนมาแต่สวรรค์พุ่นข่อยเว้า บ่ฮอดสองชั่วโมงซ้ำเนาะ
บ่ฮอดแล้วเว้าแล้วเมื่อเนาะเออหาลงคลิปแล้วก็เมื่อ
เนาะ เออเว้ากับมัน นี่วานนี่น่ะ บ่ฮอด
บ่ทันฮอดสอง
เออ
สองชั่วโมง
ชั่วโมงซ้ำ
แม่นบ่
ข่อยก็ว่า
อืม
เขาสิได้เข้ามาหาบ่
ว่าชุดเพิ่นสิมาลงชิปฉลอกอันมันยิงสอง
เข้ามาวานนี่
เออ
เพิ่นว่า
คนน่ะ
เตอะ
ว่าเพิ่นอยากได้มารถว่าเพิ่นมีสองใบเพิ่นว่า
เออ ละเอา
เออ
ของข่อยบอกโบโทรข้าง
ขายเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยโอ
แน่เด้
้
เอามาไปยังยาหลานน่ะ
ตุจาน ติดต่อเพิ่นอีกแน่
ใช้เราอ่ะ
เขาก็สิขายคือกันมีอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้าก็มีบ่เออมีละมาโลดเด้อยังมีอยู่เด้อผู้อันนั้นใช้ก็เบอร์เรานี่
มี ใบหยังล่ะเจ้าขายนะ
ใบห้าใบห้าร้อย
โอ้ยเฮามีหลายใบเลยนะ
พันหนึ่ง อืม
ใบหยังก็ได้เนาะ
เก้าหน้าเก้าหลังนี่
มีหลายบ่เออหลายบ่ยากคอยสิโทรให้เขามาหาคอยนี่
มี หลายๆเติบพอแพทย์ใบละสามล้าน
มาโลด มาเด้อมาเอาเด้อนี่เงินนั่นใบเก้าหน้าเก้าหลังนั่นเท่าอยู่ปากเชว่าอยากได้อัน
เจ้าไปดำนาเนาะ ทางผู้ไปดำนาไปหาเลาะซอยเขา
สามสิบล้านนั่น มาเอาโลด
อืม
อืมบอก
มาเอาโลดมามื่นก็ได้มื้ออื่นนี่
ได้ตุจานเลย
เออมื้ออื่นนี่มาโลดมาหาข่อยตู้ก้อนนี่อยู่ในหน้านี่เบอร์อันเก่าหั่นละเบอร์อันศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ ห้าชามห้านั่นมาโลด ไผต้องการแล้วมาโลดเด้อมาบืนแฮง
แม่น
มาตอนแรงนี่ก็มาโลด
ยังไวเนาะ
เอา
เออบ่
<laughs>
ง่ายๆตุจาน
บ่ให้อันนั้นโลดมีหลายใบว่าฉัน
สาวล้านน่ะเฮาเอาสิบล้านก็พอเจ้าเอารถสิบล้านนะ
เออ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 แน่ผู้เจ้าอันเงินเอาแต่สิบ
<laughs> เออ
คอยสิเอาไกลหันนั่น คอยเป็นผู้อันลูกค้าเด้ จ่ายออก
ผู้ดึงลูกค้าให้
เป็นผู้
ให้เจ้า มาโลดเด้อมาโลดเด้อมาหาตู้ก้อนนี่เด้อไผต้องการเด้อ
โฆษณาเนาะ
อืม
อันชุมเอาเมื่อวานนี่ก็มาโลดมาเอาอีกโลดก็ได้ อืมนี่อยู่
เออ
ใบยังบ่แพทย์
ใบพันก็มีใบ แสนก็มีได้
เอาเบิดนับแต่ว่าใบยังก็ตาม
มี
ขอแต่เป็นขอแต่เป็น
<laughs>
ใบห้าร้อยก็ยังเอาแล้ว
ก้าวหน้าก้าวหลังแม่นบ่
ถึง
ก็จนขายแล้ววานนี่เออมาโลดเด้อไผต้องการเด้อ
เออ เก็บไว้ซื่อๆดอกเขาก็เก็บไว้เห็นมันงามเลขมันงามอะนะเขาได้เก็บไว้
เออเออมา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 เอามาเอาน้ำ
เลขหายากเนาะเลขก้าวหน้าก้าว
แม่นเลขมัน
ตู้ก้อนนี่มาเอาน้ำ
หลัง
หายาก
ตู้ก้อนนี่บ่บ่ให้พลาดดอกมาโลดได้โลด
แต่ว่าได้ยินว่าซื้อใบละยี่สิบล้านก็สิขายคือกันเนาะบ่สิละ
บ่ให้มาเสียเที่ยวอีก
<laughs>
ถ้ามาบ่
<laughs>
บ่พ่อบ่เห็นนั่นสิเสียค่าน้ำมันรถให้นี่
อืม
บ่ให้นั่นดอกมาโลดไผสิมาเท่าปากเชนั่นว่าสิเอาสามสิบล้านมาโลดอันนั้นแฮงมาก่อนหมู่คนสิบ่เผาขายให้ไผเดี๋ยวนี้ถ้าขายให้เจ้า
อืม อืม
ขาย
โทรมา
บอก
แต่เจ้าเนาะ
อันนั้นก็ว่าอยากมาลินสิมาลินซื่อๆบ่บ่ให้มาลินบัดนี้มามาโลดบัดนี้เบิ่งเบอร์เรานี่แม่นยัง เราโทรเข้ามา
โทรโทรถามเราโทษนะ
อืมจังว่า นี่ก็โทรเข้า นี่ก็โทรเข้าเบิ่งเราโทรเข้ามานี่
มีแต่คนโทรหาเนาะตุจานเนาะ
อืมนี่ก็โทรเข้า
ว้า ตให้กับผู้บ่าวสำน้อย
วานปู
อันนี้โทร
วานไป
อ๋อสำรองยังอายเลย
ผู้บ่าวสำน้อยยังอาย พอแผดยังอายอยู่นี่ตื่นมาบ่มีไผโทรหา
เงียบกริบบ่
เงียบกิ๊บ ตุจานน่ะตื่นมาแล้วรับแต่โทรศัพท์
อืม
เดี๋ยวหยัง
แม่วันดำนานะ
มือหนึ่งมันจักเท่าใดอัน
อ๋อมันอะ
สายอันโทรเข้ามานี่ถ้าแม่นว่าตัวเองโทรหานั่น
บ่ละบ่ไป อย่ามัน
มันจักสิเบิดหลายไปลักหานี่มัน
พอเอ้ยซอย
ไหนตื้อ
ไผเนาะ
น้องไผ่เปิด
สายฟังเว้านะ
โทรกลับเบิ่งก่อน
ไม่ทำมันจันทร์เรื่องก็ซอย เออไล่เขาไปเวท
โอ้ยเนาะตุจาน
อืม
เอฟ ซี เพิ่น
โทรเบิ่งก่อน
ท่วงอยู่ได้มื้อนั้นนะ
ย่านแม่นผู้นี้กับผู้นี้ละชายมาโลด
บ่รับสายซ้ำบัด
ทางเบิ่งมัน ปะชะโทรศัพท์อยู่บนอื่นก็ มันก็บ่ฮับคือกันแล้ว ก็แม่นลาวนี่ก็ ให้เรามาไวๆเลยแหละนี่เราอยู่ปากเชนี่นะ
อื
อืม
ม
ผู้โทรมาเช้านี่คอยไปอยู่ตลาดคอยหับอยู่ตลาดนัด ของเราว่าขายแล้วยังอยู่บ่เราว่าเงินเราสิมามื้อนี้รู้ได้คันคันมันยังเราสิมานี่
อืม
เราว่าเอา สามสิบล้านพุ่นเราว่า
หอดเลย
อืม
เนาะสามสิบล้านแฮงให้มาแล้ว
ยังหัว
อ้าวบ่รับซ้ำ
ผู้นี้บ่ฮับแล้วผู้นี้ เบิ่ง
บ่ติดเนาะตุจานเนาะ
เบอร์เบิ่งตัวนี้นะ อืม
ป้าติโต ปลั๊กไฟตุจานพิลึกแท้นะระวังมันซอดอีกเด้นะ
หืม บ่ได้เว้าแล้วอันเสียบ
ซอดเทป ฟันดำลามอยู่
มันเฮ็ดมื้อนั้นกับบ่เจือดตัวนั้นแหละน่ะตัวเทิงบ่ชวิไผนั่นเออ
ควันกุ้มแล้วบ่ เออ
มันช็อตอยู่พุ่นที่มันระเบิดโว้ย เดี๋ยวเว้าแต่ตั้งโลด
เออ
รู้จักแนวอยู่ๆติ
อืม เบิ่งแฉงมันถูกเต็มเบิดเฮือนนี่หุ่งเบิดเฮือนนี่
อืมอันตรายเด้
อืม นี่เลือกตาย
ระวังนะตุจานเอ้ยมันใหม่แล้วเด้
โยแล้วนะ
อยู่บ้าน ใกล้ๆบ้านเขามันเห็นใหม่เอาบ่ได้
ฮัลโหล สลิปที่เจ้าซื้อให้
บ่ได้ได้
คันคือกันกับข้อยซื้อให้แล้วข้อยจุดถิ้ม
เอาไปทางใดก็เท่านี้
เหลือใจ
ดำนามาจ้ะ
ก็ได้อัน
หาลำนา
<laughs> หรือว่ามันเป็นเวียกส่วนตัวบ่หรือว่าแนวใด
เขามันบ่เฮ็ดนาดอก
เออ
รุ่นน่ะซื้อเงินอัน
อืม
ใบละสามสิบล้านแล้วเนาะ
อืม
อย่าไปคิดเด้เนาะว่าสิเฮ็ดนาเนาะ
เจ้าอย่าเลยสิ ก็ได้สิบนาที
อืมว่าตุจานคือบ่รับเลยบัด
บ่ฮับ
เอ้าแล้วจังโทรหาเพิ่นก็ได้ตุจานแล้วจะคุยกับเพิ่น ว่า
ไปเอาเงิน
ก้าวหน้าก้าวดังนี่มันเพิ่นซื้อใบ ปีเท่าใด
ไป
พศเท่าใดแล้วถามเพิ่น
บ่มันมันบ่
ชื่อว่า
ชื่อข้อย
บ่
ก้าวหน้าก้าวดังน่ะซื้อรถบ่
อันไปเอาได้ก็เอามา
ชื่อโลดใบหยังก็ตามใบแสน
ปีปีใดก็ได้แม่นบ่
ออกปีใดก็ย่า
เออแล้วแต่
เออโต
เขาตัดสาย
อืมสร้างว่า
ตัดชายแล้วตุจานเลย โอ้ยอย่าอย่าตุจานบ่โทรก็อย่า
เขาไม่ได้เงินชื่อแล้วอันนั้น
เออ เพิ่นยังหาเงินชื่ออยู่จ้ะ
<laughs>
ก็เรื่องผู้สาวพุ่นนะ
เนาะ
พลาดแล้วมื้อนี้นะคือว่าไปโอนเงินให้แล้วบัดว่าสิได้แม่ป้ามาอยู่
เอฟ ซี
เอ
เรือนบัด
อก็จนโอนเงินโอนหยังให้คัก้แน่เนาะก็เจ้าก็ได้ไปนำ
บ่ได้ซับโอ ยเนาะ แม่น
โอนเมื่อวานนี่บ่
บ่าวอัน อันนั้น
ไปมื้อก่อนน่ะมื้อซืน
น้อมก็ไปนำ
เออ
น่ะ
ไปโอนเงินให้นั่น
อืม
เอฟ ซี เพิ่นว่าเจ้านี่ถึกตัวแล้วว่าซั่น
เออ
แม่นอีหลีเนาะ
แม่นอหลี
ผู้สาวปิดใส่อีหลี
เท่าอยู่อุบลนั่นก็โอ้ย จำประช่างเป็นแท้ทุกคนเลยว่าอยู่จำเป็นแล้วว่าเสียได
ไม่อยาก
อืมท่านนั่นยาคู่อัน
ยุ่ง
บ่อันอันนี้ว่ะท่านยาคู่หัวดำว่ะ
เจียงอืม
เฮ็ดอะไรมัน ต้มแนวหนึ่งบัดยังมาต้มถึงแนวชองอีกเนาะเขาว่า
เจียงเจียง
อืมว่าจะ
จริง
อย่านะเขาว่าหมอนั่นก็
มาเมื่อเลยซะพ่อใหญ่
เปลี่ยนคำ
โทรมาแต่ อันช่วงอันนั้นนี่มาแต่อเมริกาพุ่น
โอ้
บ่แม่นใกล้ได
เออ
หมอนั่นก็เห็นได้บัดนั่นหมอเอาเงินให้อันหกร้อยนั่น
อา
มันว่าในใดตู้แล้วมันว่าอันพังเว้านี่มันนี่แหละนี่ที่ให้พังนำกันนี่
อืมเอาให้ฟังเลยบัด
มันโลช้ำกระเดียกระดอแท้เจ้านั่นมันว่า
เดี๋ยวคนกดไลค์ได้ไหม
อยู่จังว่าแล้วเฮ้ยเฮาก็บ่ฮู้ทั้งมวลได้ว่า
อืม
เขาจะบ่
อืมนางให้เขียว
ต้มเจ้ากระเดียกระดอ
ใจชีฟูดจ้ะ
บ่ว่าแต่อันผู้เอาเป็นเมียมันว่าผู้บ่ได้เป็นเมียก็
เจ็บท้องตอนกลางคืนกี่ฉุบเนาะ
มาต้มเจ้านี่ก็เหลือโพดดอกมันว่า
อืมต
เออ ข่อยก็ค้าแล้ว มันอันนั้นมาให้นั่น
นะครับ ตื่นแต่เช้า
ฟังเด้อมันเว้าเด้อนี่หมอหมออยู่พุ่นใดนี่อยู่เมืองนอกนี่
ผู้อันว่าสิมาอีกมื้อนี้มื้ออื่นนี่
ไม่ได้กินเรียนเลย
ผู้นี้ก็บ่ได้นั่น
อ่านี่ผู้นี้แหละผู้ไปชกเงินอะไรนี่
กินยังนะ
มันถามนี่
มันก็สิมาว่าจะว่าได้มา
กินอันนี้
บ่นะ คือได้กินแบบหมูกระทะ
ตัวแต่งเอาเงินไปทองบ่ต้องแต่งมาแหละก็มาอยู่นำกันก่อนจึงแต่งว่าสิ
อันนี้
คันสิมานะ
บอกไม่ไหวก็
ต
หมอนี่ว่าเดี๋ยวนี้หมอนี่
บ่ได้นั่นหรอก
คือว่าอยากกินหมูกระทะเหี้ยคือว่า
อืม
เป็นหยังมีแต่เขาว่าตัวเอาเงินซื่อบ่น่ะเป็นจังไดวะคือมันบ่เป็นได้อยู่เลยมาตัวเอาเงินเอาคำเฮาเลยพอได้เห็นจักว่าเฮาเฮาแล้วแต่งแล้วเมื่อแล้วมันเป็นไปบ่ได้ดอกมันแบบนั้นน่ะ
อืม
อืม
มันอยู่นำจริงก็บ่อยู่มันก็พอดีแต่ตัวเอาเงินเอาคำเฮาเลยมามื้อสองมื้อแล้วเมื่อโอ้
อืม
คือนี้เลยนี่แปดมื้อเนาะ
แต่งสี่ห้าล้าน
อืม
เคยเห็นบ่ฉัน
ล้านมันก็บ่ได้แล้วแบบนั้น
เมียแปดมื้อนะ
อันอยู่บ้านอันบุงปุงปอนี่นะแปด
แต่งก็สิบล้าน
อืม
มื้อนี่
อันล้าน
อืม
สามสิบห้าล้าน
สองล้านได้ง่ายๆแล้วเขาหาเงินนะ
เห็นได้ฉัน
เนาะ
เออ
มานอนนำเฮาดำละคืนสองคืนนี่มันเงินสิบสองล้านแล้วเมื่อไร
อันนี้ อันนี้เห็นบ่
อืม
เป็นไปบ่แบบนี้ยังคิดว่ากัน
ของเขาก็เห็นอยู่รู้จักอยู่
อืม
หมอนี่ส่งมาให้หกร้อยนี่
สี่ห้าปีบ่สองสามปีบ่หรือบ่มีหยัง
หมอเว้าอยู่ในนี่ไหน
ส่งมาให้เจ้า
เลยหนีเลย
หกร้อยเหรียญได้นี่ไหน
แต่งเมียนะบ่
หกร้อยเหรียญ
เออ
เขามาตัวเอาซื่อๆหรือบ่เนี่ย
อ๋อต หลายแท้ตุจาน
สิเว้าได้ไรฉันบ่แม่นว่าเขาบ่ช่วยได้
โอเคโอเค
อืม
หกร้อยเหรียญ
เปลี่ยนตลอดหน่อยเนาะโอ้ขนาดเนาะ
หากับเฮาหาหกเดือนพุ่นเด้ฮะ
อืม
เพื่อสิได้หาตุจานเด้
โอ้ยเงินสิบ
เนาะ
หกเดือนจังฮอดหรือบ่หกเดือนกัน
ไปล้านพุ่น
จะหกเดือนจะฮอดหรือบ่ฮะ
อืม ข้อยจะว่าโอ้
เดือนละร้อยยังบ่ได้ครับ
ยโพดแล้วนี่ก็เรียกก็ดอหลายนี่
ตุจานเอ้ย
บัดจักมาได้บัดนี้
อืม
อันเงินที่ค้างนั่นก็หายเอาคนไปถอกโอ้ยเช้าอย่าซะว่าอืม
อืม
อืมเพิ่นยังจะกลับมาอีกอยู่พ่อใหญ่
อืม
อืมเพิ่นโทรมาบ่
โทรมาเอาวานนี่ก็โทรอันขออันให้คูดบัตรให้
อ
เอาแลื
ม
อื้ม
ว
และข่อยบ่คูดให้บัดนี้ข่อยโทรไปบัดนี้โทรไปแล้วยังยินเสียงผู้ชายปากไผปากนั่นน่ะเอาผู้บ่าวพุ่นว่าโอ้ยเอานำผู้บ่าวตัวหันโลดแล้วว่ะ
อืมอืม อืม
เอาแล้ว
เนาะ
อืมปฏิบัติโทรมาเอาหยังนำเฮาเอาเอาเว้าเล่นซื่อๆเว้าหยังก็ตามบ่บ่เว้านำซ้ำ
เนาะอืม
อืม